กรรม อันทำให้เดือดร้อนภายหลัง พระพุทธภาษิต บุคคลทำกรรมใดแล้วต้องเดือดร้อนภายหลังมีหน้านองด้วยน้ำตาเสวยผลแห่งกรรมใดกรรมนั้นไม่ดี อธิบายความ ในขณะที่ทำบางทีและมีอยู่เสมอที่เราไม่แน่ใจว่า กรรมที่ทำลงไปนั้นดีหรือไม่ดี ตราบใดที่ผลยังไม่ออกมาตราบนั้นเราก็ไม่สามารถตัดสินได้แน่นอนว่าถูกหรือผิดดีหรือชั่วอย่างไร แต่พอกรรมนั้นผลิตผล เราก็รู้ได้ทันทีว่า กรรมที่เราทำนั้นดีหรือชั่วผิดหรือถูก เพราะผลย่อมประกาศเหตุเหมือนเราสามารถรู้จักต้นไม้จากใบและลูกของมันฉันใดก็ฉันนั้น เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสว่า บุคคลทำกรรมใดแล้วต้องเดือดร้อนภายหลังกรรมนั้นไม่ดี พระทศพลตรัสพระพุทธภาษิตนี้ขณะประทับอยู่ที่วัดเชตวันเมืองสาวัตถี ทรงปรารภชาวนาคนหนึ่ง มีเรื่องย่อดังนี้ ชาวนาคนนั้นไถนาอยู่แห่งหนึ่งไม่ไกลกรุงสาวัตถี คืนนั้นพวกโจรหมู่หนึ่งขโมยทรัพย์ของตระกูลมั่งคั่งตระกูลหนึ่ง ได้ทรัพย์มากได้แบ่งทรัพย์กันที่นาของชาวนาคนนั้น บังเอิญถุงเงินถุงหนึ่งตกอยู่ รุ่งเช้าชาวนาไปไถนาตามปกติไม่เห็นถุงเงินนั้น เช้าวันนั้น พระตถาคตเจ้าแผ่ข่ายพระญาณไปตรวจดูหมู่สัตว์ที่พระองค์ควรโปรด ได้เห็นอุปนิสัยแห่งโสดาปัตติมรรคของชาวนานั้นและเหตุทั้งปวงอันจักเกิดขึ้นแก่ชาวนา พระองค์ทรงเห็นว่าไม่มีใครอื่นที่จะเป็นพยานของชาวนาได้นอกจากพระองค์ จึงมีพระอานนท์เป็นปัจฉาสมณะเสด็จไปยังที่นั้น ชาวนาเห็นพระศาสดาแล้วมาถวายบังคมแล้วไปไถนาอย่างเดิม พระศาสดาเสด็จไปที่ถุงเงินตรัสกับพระอานนท์ว่า อานนท์เธอเห็นอสรพิษนั่นหรือไม่ เห็นพระเจ้าข้า อสรพิษร้ายพระอานนท์ทูลตอบ พระศาสดาตรัสเพียงเท่านี้แล้วหลีกไป ชาวนาได้ยินเสียงนั้นจึงคิดว่า ทีนี้เราไปมาอยู่เสมอทั้งกลางวันกลางคืน อสรพิษจะเป็นอันตรายแก่เรา ดังนี้แล้วถือด้ามประตักไปหมายจะตีงู เห็นถุงทรัพย์บรรจุทรัพย์ไว้1,000ดีใจว่า พระศาสดาตรัสบอกทรัพย์ให้โดยนัยยะ จึงถือเอาทรัพย์นั้นไปเอาฝุ่นกลบไว้แล้วไถนาต่อไป เจ้าของทรัพย์ตื่นขึ้นเวลาเช้าเห็นว่าทรัพย์หายไปจึงชวนกันเดินตามรอยเท้าของโจรเห็นรอยเท้ามาหยุดอยู่ที่นาของชาวนาคนนั้น และมีร่องรอยการแบ่งทรัพย์กัน เห็นรอยเท้าของชาวนาจึงเดินตามรอยเท้าไป เห็นรอยเท้าไปหยุดอยู่ณที่แห่งหนึ่ง มีรอยขุดคุยดินเอาฝุ่นกลบไว้ จึงคุยฝุ่นดูก็เห็นถุงทรัพย์ พวกเขาโบยตีชาวนาด้วยท่อนไม้แล้วนำตัวไปแสดงแด่พระราชาในฐานะขโมยทรัพย์เป็นอันมาก พระราชาทรงสดับเรื่องราวโดยตลอดแล้วรับสั่งให้ประหารชีวิตชาวนานั้นเสีย พวกราชบุรุษมัดชาวนานั้นไพร่หลังเกณฑ์โดยหวายนำไปสู่ที่ประหาร ชาวนากล่าวอยู่อย่างเดียวว่า อานนท์เห็นอสรพิษนั่นไหม เห็นพระเจ้าข้าอสรพิษร้าย พวกราชบุรุษสงสัยในคำของเขาจึงถามว่า เหตุไรจึงกล่าวคำของพระศาสดาและพระอานนท์ เขาบอกว่าต้องได้เฝ้าพระราชาเสียก่อนแล้วจักบอก พวกราชบุรุษนำเขาไปเฝ้าพระราชา เมื่อพระราชาตรัสถามจึงทูลเล่าเรื่องทั้งปวงถวาย พระราชาทรงดำริว่า ชาวนานี้อ้างพระศาสดาและพระอานนท์เป็นพยาน น่าจะมีเหตุอะไรสักอย่างหนึ่ง ดังนี้แล้วให้พักการลงโทษชาวนาไว้ก่อน ทรงพาเขาไปเฝ้าพระศาสดาในเวลาเย็นทูลถามเรื่องราวต่างๆ พระศาสดาตรัสตอบตรงตามที่ชาวนาเล่าถวายทุกประการ พระราชาตรัสว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหากชาวนานี้ไม่อ้างพระองค์แล้วคงตายไปแล้วแต่เพราะเขากล่าวคำที่พระองค์ตรัสกับพระอานนท์ครั้งแล้วครั้งเล่าเขาจึงได้รอดชีวิตมา พระศาสดามีพระประสงค์จะเทศนาโปรดทั้งพระราชาและชาวนาจึงตรัสว่า มหาบพิตรอาตมาภาพกล่าวคำเพียงเท่านั้นแล้วหลีกไป มหาบพิตรกรรมใดทำแล้วเดือดร้อนภายหลังบัณฑิตย่อมไม่ทำกรรมนั้น ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาความว่า บุคคลทำกรรมใดแล้วต้องเดือดร้อนภายหลังเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น